จะยืนแล้ว ขาข้างซ้ายเราจะชา ชาเราก็ทุบทุบทุบ ถ้าทุบมันก็หายบรรเทาไปเฉย
คือยืนแล้วชา วันหนึ่งยืนขายอาหารกี่ชั่วโมงฮะ
ๆใช่ ตั้งแต่ตีสามถึงบ่ายสองค่ะ
ฮะ ตีสามถึงบ่ายสอง
คือ ใช่ใช่ใช่
ตีสามนี่คือเตรียมด้วย
ใช่ค่ะ
เริ่มขายหกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ทำอย่างนี้มากี่ปีฮะ
สี่ปีค่ะ
แค่สี่ปีเอง
แค่สี่ปี
ก่อนหน้านี้เคยประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
ค่ะ
มีบุตรกี่มีบุตรหรือยังครับ
สองคนค่ะ
มีบุตรสองคน เอออาจารย์ครับ <laughs> อย่างนี้ มันจะมีสาเหตุอย่างอื่นไหมฮะ
คิดว่าการที่ยืน
นาน
อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเพราะว่าเข่ามันจะรับน้ำหนักตัวเอาไว้
ใช่ค่ะใช่คุณหมอวินิจฉัยอย่างนั้นเหมือนกัน
อันเนี้ยอ่าอันเนี้ย มันทำให้เกิดการเสื่อมได้
ๆอืม
และอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงอายุสามสิบขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
การสร้างเนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยลงละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การสลายมันมีเยอะกว่า
แต่นี้ค่อนข้างเร็วนะฮะ
เออเป็นไปได้ค่ะ
อ๋อเป็นไปได้
เป็นไปได้ค่ะ
ผมถามถามนิดนึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีญาติทาง
ในบางคน
อ่า
ผู้ใหญ่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองด้วยหรือเปล่า มีไหม
ทางทางคุณพ่อจะเป็นพวกเก๊าท์ค่ะ
อืม ครับ
อ
ใช่
กรรมพันธุ์เรา
๋อถ้าสอบประวัติแล้วคุณพ่อเป็นเกาต์
เป็นเก๊าท์ ค่ะใช่
เอ่อแต่ตัวของคุณธีรดาไม่เป็นไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีอาชีพที่จะต้องยืนตลอด
ไม่เป็นค่ะยังไม่ ใช่ค่ะ
อ่ะไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็น
เข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมสองข้างหรือข้างเดียวฮะ
ข้างซ้ายข้างเดียวค่ะ
ข้างซ้ายข้างเดียวเอ็กซเรย์ดูแล้ว
ค่ะใช่คือว่าไม่มีหมอนรองกระดูก
ไม่มีหมอนรองกระดูกเลยปกติกระดูกอย่างที่อาจารย์นำไพอธิบายเสมอนะฮะมันจะมีสองท่อนบนล่างตรงระหว่างหัวเข่าถูกไหมฮะอาจารย์และที่เราเรียกหมอนรองกระดูกก็คือมันจะ เอาไว้รองไอ้ไม่ให้กระดูกสองท่อนเนี่ยมันชนกันแต่ของคุณธีรดานี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยอะ
คือกระดูกติดกันแล้ว
ไม่ไม่ ไม่มีแม้กระทั่งแบบบางๆอะไรไม่มี
ไม่มีค่ะข้างซ้ายไม่มี เอาข้างขวากับข้างซ้ายมาเปรียบกันคือ
อือฮะ
เห็นชัดเจนมากว่าข้างซ้ายไม่มี
ใจหายเลยสิ
ใจหาย
คือในกรณีนี้นะฮะผมผมเข้าใจว่า
ครับ
เนื่องจากมันสืบทอด มาจาก ทางกรรมพันธุ์
ค่ะใช่
อืม
ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ซึ่งอาการมันสืบทอดกันอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อเพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองก็คือว่ามีการหลั่งสารของเม็ดเลือดขาวมากเกินไป จนกระทั่งมันไปโจมตีตัวเราเองนะครับ
อ๋อ อืม
กรณีของคุณเนี่ย ก็คือมีการหลั่งสาร พวกนี้เยอะไปตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วมันก็ไปทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่อยๆสะสมไปจนกระทั่งสามสิบเศษมันก็ไปหมดแล้วนะครับตลอดเวลาเนี่ยมันก็คือมีการหลั่งสารของ
มันค่อยๆสะสมไป
ที เอ็น เอฟ อัลฟา
ครับ
interleukin หก
อืม
interleukin สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เยอะเกินไปตลอดเวลา
อ่าฮะ
แล้วมันก็ไปทำลายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งปั๊บไอ้ที่ เสื่อมอยู่เรื่อยๆมันก็เสื่อมจนกระทั่งหมดไปเลย
ซึ่งกรณีอาจจะเกิดที่อื่นด้วย
แล้วมันก็ ใช่ครับใช่ครับเป็นไปได้ครับ
อืม
มันเกิดที่อื่นด้วยแต่ไอ้ส่วนที่มันจะเกิดก่อนก็คือส่วนที่ลดน้ำหนักอ่ะมีการกระทบกันตลอดเวลาก็คือเข่านี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น
เออ
ตอนนี้พออายุสามสิบเศษมันก็ มันจะไม่กลับมาสร้างอีกแล้วแหละ
ครับ
ยกเว้นว่าเราต้องไปกระตุ้นการสร้าง
อืม
นะฮะการสร้างโดยใช้ โดยช่วยนะครับ
อ่าฮะ
การใช้ไอ้ที่ที่เราใส่ไอ้หมอนรองเข้าไปมันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ
หมอนเทียมด้วย อืม
แต่ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายเยอะเราก็อาจจะลังเลใจนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ผมยังไม่ทราบว่าหายได้ยังไง
จริงๆแล้วเคยไปตรวจสุขภาพป่ะฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยตรวจด้วย
สุขภาพประจำปีไม่เคย
อืมอาจจะมีอาจจะมีอาการอยู่ในตัวด้วยไหมฮะเป็นแพ้ภูมิ
มันเป็นอาการอย่างนี้คือ autoimmune อยู่แล้ว
เออ
ครับ
ฮะแสดงว่าแต่เจ้าตัวไม่เคยตรวจเพราะไม่รู้
ข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมนี่คือ autoimmune
อืม
โรคหนึ่ง
นะฮะเสร็จแล้วใครแนะนำให้รู้จักกับบิมครับ
ด้วยความที่เรา คือว่าเราอยากหายเราปวดปวดทรมานนะคะสีชมพูกระปุกแรกด้วยความที่อยากเราอยาก
อืม ก่อนหน้านี้เคยลองอย่างอื่นไหม
คือว่า ไม่เคยแต่พวกยานวดเนี่ยสารพัดจะนวดเลยนะคะ
อ๋อภายนอกเราก็ลองดูนวดล็อกขาล็อกเข่าทาครีมอะไรก็ทำ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อืมอ่ะ
ดีขึ้น ยืนนานขึ้น ยืนได้นานไม่ปวด
กี่วันภายในกี่วันถึงรู้สึกเลยฮะ
ภายในประมาณห้าวันค่ะ ห้าวันเรารู้สึกว่าไม่ล้าแล้ว
อืม
ไม่รู้สึก
เพราะคุณอ้อกินก็คือสิบวันประมาณขวดแรก
ค่ะค่ะ
ถูกไหมขวดแรกนี่ใช้เวลาสิบวันหมดแต่ว่าห้าวันแรก
ค่ะ
วันที่ห้า
รู้สึกดีขึ้น
รู้สึก ได้เลยเหรอฮะ
รู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลแล้ว ไม่ต้องกังวลกับเรื่องเข่าแล้วเข่าเราไม่ไม่ปวดแล้ว
อืม
ยืนได้นานขึ้นแบบไม่ต้องมานั่งเอยปวดเข่าไว้อะไรอย่างเงี้ย
พักเออ
ใช่ค่ะ
อือฮะ ตอนเนี้ยกลับไปหาหมออีกทีไหมฮะ
ตอนนี้ ที่รู้ว่าตัวเองปกติคือย้ายโรงพยาบาล
อืม
ตอนแรกรักษาเอกชนค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยย้ายไปโรงพยาบาล ก็คุณหมอก็ เริ่มต้นใหม่ เราบอกว่าเราปวดเข่า
อ่ะ
คุณหมอก็เลยเริ่มต้นใหม่คือเขาก็ตรวจธรรมดานะคะก็คือจับขาเรายกขึ้นยกลง
เอ็กซเรย์อ่า
ยังค่ะครั้งแรกยังที่โรงพยาบาลใหม่
อ๋อไปตรวจตรวจดูทั่วไปก่อน
ค่ะก็บอกว่ามีเข่าเสื่อมนิดหน่อยเขาก็ใช้คำว่านิดหน่อยเราก็ยังไม่ได้พูดอะไรว่านิดเรายังไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลเรา
เคยไปหาอีกที่หนึ่งอีกที่บอกว่าเขาเสื่อมมากหมดแล้ว
เราใช่ ใช่ ค่ะ
เออ
ก็ตอนก่อนย้ายโรงพยาบาลก็กินบีมประมาณสองเดือน
อ๋อ
สองเดือนแล้วถึงย้ายโรงพยาบาล
อ่าฮะ ไอสูตรเช้าชมพูเออเออเช้าเช้าเช้าเขียวหรือเช้าชมพู
ใช่ เช้าเขียวค่ะเย็นชมพู
เช้าเขียวเย็นชมพูสองเดือนอ่าฮะ
ค่ะ ก็ คุณหมอบอกว่ามีเข่าเสื่อมนิดหน่อย
อืม
ก็ให้ยา ข้อเข่าอักเสบมาทาน
อือฮึ
กับคลายเส้น
อืม
ก็ทานกับคุณหมอก็ได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะคุณหมออีกนัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็กลับไปหาก็คุณหมอบอกว่า คราวนี้ผมจะให้ยาคุณประมาณเดือนหนึ่งนะแล้วค่อยมาดูใหม่ถ้าไม่ปวดไม่ต้องมาแล้วก็ว่าเอ้คุณหมอหายแล้วเหรอคะ
คือยืดระยะออกไป
ใช่
เราก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นตอนนี้เราไม่ปวดแล้ว
อ่าฮะ
เรายืนได้ไม่ต้องกังวลกับเขาแล้วว่า เราไม่เคยบ่นเลยว่าเขาปวดเหมือนลืมไปเลยหายไปเลย
อืม สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือจะต้องไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง
เอ็กซเรย์แล้วค่ะ
สองครั้งเหรอฮะ
สองครั้งที่โรงพยาบาลใหม่เนี่ยเอ็กซเรย์แล้วหลังจากคุณหมอบอกว่าอีกเดือนผมจะให้ยาคุณทานเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งแล้วกลับมาดูใหม่
แล้วผมจะนัดต่อแต่ถ้าไม่ปวดคุณไม่ต้องมา
อืม
อืม
เราก็เลยถามว่าคุณหมอแล้วหายแล้วเหรอ
อืมครับ
หมอบอกก็ปกติดีแล้วนะ
แล้วก็ไม่
ก็เลยเล่าเล่าให้คุณหมอย้อนกลับไปว่าคุณหมอเอ็กซเรย์หน่อยไหมคะเพราะว่า
อืม อยากรู้
เราอยากรู้เพราะว่าเรา เรารักษาที่เดิมเนี่ย
อ่าฮะ
คือว่าฟิล์มเอ็กซเรย์เราตกใจมากคือว่า
อืม
ท่านก็บอกว่าทำไมไม่เล่าให้ท่านฟังตั้งแต่แรกตั้งแต่ครั้งแรก
อ๋ออ่าฮะ แต่สุดท้ายแล้วตอนเนี้ย
ก็ ก็ไปเอ็กซเรย์ดู
อืม
คือสองข้างปกติเหมือนกัน
ท่านก็ไม่ได้บอกอะไรว่ามีอะไรผิดปกติ
ท่านก็บอกว่า คุณปกติดีนะ